อาจารย์ตามองให้ดีนะทักษิณออกมาแล้วนะครับยิ่งเร่งเครื่องปฏิกิริยาทางการเมืองเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น เร่งเข้าสู่สิ่งหนึ่งที่เรียกว่าจุดจบและหายนะ นะครับในขณะที่จตุพรก็พูดก่อนหน้านี้มั่นใจว่าทักษิณกำลังถูกลอกเข้ามาในรอบสุดท้ายเพื่อทำการปิดเกมโดยปล่อยให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรนะออกมาพูดแต่ละวันนี้โอ้โหเชียร์แขกน่าดูกระแสการต่อต้านก็เพิ่มมากขึ้น
ผมกล้าบอกในฐานะผู้สันทัดกรณีนักการเมืองมานาน สังเกตรัฐบาลมานานทั้งล้มลุกคลุกคลานมานานผมยืนยันว่ารัฐบาลนี้อยู่ครบเทอม นั้นใครจะใครจะลงทุนอะไรมั่นใจได้ว่ารัฐบาลนี้อยู่ครบเทอม ผมอยู่เมืองนอก ถ้าผมสุขภาพจิตผมไม่ดีเนี่ยผมตายแล้ว สิบเจ็ดปี โดนมันแกล้งตลอด ตอนโดนครั้งแรกก็โกรธ โดนครั้งที่สองอะไรวะ พอกันโดนครั้งที่สาม ขำแม่งเลย มึงอะไรกันนักกูนักด่าวะ กฎหมายทั้งหลายที่มันออกมาเฮงซวยทั้งหลายเนี่ย พอมันเขียนกฎหมายไปมันมองเห็นหน้าผมไป จะกันมันยังไงดีวะ ผลท้ายกันยังไงมันต้องกันที่ประชาชนประชาชนเขายังคิดถึงผมอยู่อ่ะ คราวที่แล้วมีอุบัติเหตุนิดหน่อยรับรองคราวหน้าไม่มีแพ้ คราวหน้านี่นะเพื่อไทยไม่มีต่ำกว่าสองร้อยอ่ะ
อะไรคือความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สุดเท่าที่ท่านพบในรอบ สิบแปดไอ้สิบเจ็ด ปีที่กลับมา
แย่ลง
อ่าในลักษณะไหน
แย่ลงการเมืองการเมืองมัน ไม่เข้มแข็งเท่าที่ควร การเมืองการเมืองต้องเข้มแข็งกว่านี้ถึงจะแก้ปัญหาประเทศและชาติได้ดีกว่านี้
ท่านทักษิณคะขออนุญาตถามนิดนึงเรื่องประเด็นชั้นสิบสี่เหมือนตอนนี้จะถูกขุดขึ้นมาพูด อีกครั้งหนึ่งท่านท่านท่านคิดยังไงบ้างคะกับเรื่อง
ทางกรรมาธิการคุณรังสิมันต์โรมไป
ไม่คิดอะไรไม่คิดอะไร
จะเป็นประเด็นที่ทำให้เรา
จบแล้ว
เปิดค่ะ
ไม่เป็นไร เงินเหมือนได้แล้ว เออเดี๋ยวมาอีกนะ ใคร ใครอายุเกินหกสิบ อ่าถ้าอายุเกินหกสิบนี่เห็นว่าเงินหมื่นจะมาแล้วนะ
ทักษิณคุณ ไปคบฮุนเซนทำไม ไอ้ฮุนเซนนี่ประเทศล้มเจ้านะ
อืม
ใช่ไหม จริงป่ะฮุนเซนล้มเจ้านะแล้วก็ยึดอำนาจหมดตั้งตัวเองเป็นใหญ่เป็นนายกรัฐมนตรีปกครองประเทศมา สามสิบสี่ ปีด้วยระบอบของเขานั่นแหละใช่ไหมเสร็จแล้วก็ ฮุนฮานเต็มทีเนี่ยตั้งลูกเป็นนายกตั้งลูกเป็นผู้จัดการเหล่าทัพคุมทุกหน่วยหมดในประเทศของกูหมดทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะทักษิณคบอย่างนั้นทักษิณเลียนแบบเปล่า
อืม
นะทักษิณเป็นนายก เดี๋ยวเอาน้องเขยเป็นต่อ นะพอหมดน้องเขยเอาน้องสาวเป็น นะพอตั้งได้อีกเอาลูกเป็น เนี่ยผมดูเดี๋ยวเตรียมลูกเขยเป็นอีก นะแล้วตอนนี้กำลังรวบรวมเงิน มหาศาลแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่าง บ่อนคาสิโนเนี่ยนะก็คือผลประโยชน์ ผลประโยชน์มหาศาลคือไอ้แหล่งนะน้ำมันใต้ดินนะในอ่าวไทยที่เกาะกูดเนี่ยนะจะ ไปทำแล้วอ้างนู่นอ้างนี่ไอ้บ้า นะมาจากไหนก็ไม่รู้ไปอยู่ต่างประเทศมาสิบกว่าปีกลับมาถึงจะมายึดนะทรัพยากรต่างๆเหล่านี้เนี่ยพอเงินเยอะทีนี้เลือกตั้งใช้เงินเนี่ย กูทุ่มไปหมด เสรีรวมไทยจะไปสู้มัน ไม่มีทางใช่ไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นก็ซื้อซื้อซื้อคนเข้ามามีสสมากกูออกกฎหมายเดี๋ยว ล้มล้างระบอบกษัตริย์เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ต้อง เตรียมตัวพวกอนุรักษ์เตรียมตัวต่อต้านพวกนี้ซะก่อนแล้ว ต้องปลุกคนพวกนี้ขึ้นมาไอ้เด็กพวกนี้เหรอมันยังเด็กวันซืนเดี๋ยวผมเป็นหัวหน้าเอง
อืม อืม
นะครับ
ผมว่าเนี่ยนะครับเป็นภาคสุดท้ายของตระกูลชินแล้ว
โอ้
มันจบไม่ได้
ครับ
ถ้าคุณนุ้งอิงไม่ได้มาเป็นนายก
อืม
เพราะเจตนาผมได้ยินมาตั้งแต่ต้นว่า
ครับ
เหตุการณ์ที่เอาอดีตนายกทักษิณกลับประเทศไทยเนี่ย นะครับ เป้าหมายสูงสุดหนึ่งเอาภายเอามาควบคุมตัวในประเทศ
ครับ
แม้ว่าจะควบคุมไม่ได้นะ
อืม
นะครับแต่ไม่นานจะควบคุมได้ สองเนี่ยต้องให้คุณนุ้งอิงเป็นนายก เพราะเนี่ยนะครับจะเป็นจิ๊กซอว์ที่จะกวาดได้ทั้งตระกูล
อืม
ถามว่าเนี่ยนะครับคนในตระกูลชินรู้ไหม ตอนการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับที่ตระบัดสัตย์ข้ามขั้วเนี่ย มีการเรียกร้องให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกนะ แต่ว่าในตระกูลเขายังไม่กล้าเสี่ยงไง
ครับ
เลยเอาคุณเศรษฐามาเป็นวันนั้นถ้าเอาคุณอุ๊งอิ๊งใครจะกล้าขวางเอา
อืม
นะครับเพราะรู้ว่ากำลังเดินเข้าสู่ กับดักมรณะหรือเขต killing zone ถ้าพูดภาษาสงคราม แต่ว่าความเชื่อมันถูกสร้างขึ้นตามลำดับ ความเชื่อว่าวันนี้ทุกอย่างไฟเขียวเกิดความชะล่าใจ
ครับ
เห็นไหมว่าทันทีที่คุณเศรษฐาถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่ง วันนั้นควรเป็นเวลาปลอบใจคุณเศรษฐาไหม
อืม
แต่นี่นัดหัวหน้าพรรคการเมืองทันที
อา
คือพูดง่ายๆว่า ถ้าเป็นสำนวนไทยโบราณว่า
ครับ
ตายศพยังไม่ทันเผาแบ่งมรดกกันแล้ว
ครับ
นะครับเรียกหัวหน้าพรรคการเมืองทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนถูกตัดสิทธิทางการเมือง ตลอดชีวิตนะต้องคดีทุจริตเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นที่รู้กัน ไม่สามารถสมัครสมาชิกพรรคการเมืองใดได้ตลอดชีวิต นะครับ แต่ว่ากล้าและก็เป็นสถานที่ที่แจ้งกับกรมควบคุมประพฤติ
อา
ว่าเป็นหลักแหล่ง
ที่บ้านเลย
ที่บ้านจันทร์สองล่า
ครับ
เห็นไหมแล้วก็มีชื่อคุณชัยเกษมขึ้นมา คุณชัยเกษมเนี่ยนะครับก็เป็นศพที่สอง
ครับ
ต่อจากคุณเศรษฐานะ ก็หยิบชื่อคุณชัยเกษมคุณชัยเกษมก็ถูกทืบกระทืบทั้งคืนเลย นะครับเรื่องคดีความจนกระทั่งเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
ขุดมาหมดคืนนั้น
ขุดมาหมด
ครับ
นะครับรุ่งเช้าทิ้งคุณชัยเกษมเฉยเลย ไปเอาคุณอุ๊งอิ๊งออกมา
ครับ
นะครับสอ้างว่าสสนะครับถ้าเจ้าของพรรคเอาจริงสสหน้าไหนมันจะขวาง นะครับจนกระทั่งกรรมการบริหารพรรค แล้วท้ายที่สุดก็แต่ละพรรคก็สนับสนุน ด้วยสีหน้าที่อึดอัดนะ
ครับ
วันนี้ออกมาพูดมาประกาศ ในระหว่างการ รณรงค์หาเสียงปราศัย เลือกตั้งนายกอบจ อุดรธานี ก็มีช่วงตอนหนึ่งที่บอกว่า หวยฮานอยหวยลาวเนี่ยอย่าไปเล่น มันเป็นการล็อกเลขนะฮะ แล้วก็สร้างความชิบหายให้ตนเองนั้น ถามว่าตั้งตำแหน่งให้ตัวเองเสือกทุกเรื่องโอ้โหสทร เสือกทุกเรื่องจริงนะมึงนี่นะครับ ถามว่ามันเป็นเรื่องของเขา จะไปกล่าวหาประเทศเพื่อนบ้าน เวียดนามฮานอย หรือ หวยลาวเนี่ยล็อกหวยล็อกเบอร์ได้ยังไง ทำให้ความสัมพันธ์มันเสียนะ บอกตรงว่าจะเสียทุกเรื่องเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ประเทศเพื่อนบ้าน จะไปกล่าวหาเขาเรียบร้อยอย่างนี้เขาเรียกว่าเสือก เสือกไม่เข้าเรื่องเห็นไหม เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีวุฒิภาวะเนี่ย ยังกับเด็กอนุบาล มันไม่ได้การจะไปโจมตีหวยต่างประเทศหรือหวยเพื่อนบ้านว่า ล็อกหวยล็อกเบอร์ล็อกเลขนั้นน่ะมันไม่ถูก จะไปบอกว่าเขาทำไม่ถูกนั้นเป็นเรื่องที่น่าละอายยิ่งนัก
ทางที่ safe ที่สุดของดรทักษิณชินวัตรตั้งแต่แรก คือกลับแล้วนอนเรือนจำจริง ๆ ไม่ไปโรงพยาบาลสำหรับผม หก เดือน หก เดือนเสร็จ หรือไม่ก็จนครบไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลย อภัยโทษปุ๊บ ออกมาอยู่บ้าน ไม่มีนายกชื่อแพทองธาร eliminate family จากการเมืองนั่นคือ safe zone แต่ว่าเมื่อได้เลือกไม่อยู่ใน safe zone ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ
ปัญหาท่านทักษิณก็คือว่าความรู้สึกในใจนะได้ดูจากคลับเฮาส์เนี่ยท่านโมโห มีความคับแค้นใจซึ่งแพ้ แค่สิบเสียงเนี่ยมันเลยพลิก
อ๋อหมายถึงว่าที่ที่เลือกตั้งปีหกหก
ใช่
ที่แพ้พรรคก้าวไกลเนี่ย
นิดเดียวคือถ้า
เลยเลยเป็นจุดที่ทำให้
ถ้าถ้าเพื่อไทยชนะจะไม่มีปัญหานี้ท่านจะเบากว่านี้
โอ้ อ๋อคือเสโนกำลังมองว่าถ้าเพื่อไทยชนะเนี่ยลูก
มันจะเบากว่านี้มันจะมีโอกาสเข้าไปตรงนั้น
อ๋อก็ผมเข้าใจแล้วก็คือเอาง่ายๆไม่ต้องการวางมือในเวลาที่แพ้
อ
ใช่อืยากจะสู้
คือ อ่าแต่ว่าอ่ะมันก็เลยไม่จบไง
ม
ผมเชื่อว่าวันที่ยี่สิบสองเนี่ยศุกร์ที่ยี่สิบสองเนี่ยอย่างไรก็รับผมเชื่ออย่างนั้นนะศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยก็สุดแท้แต่ท่าน
อ่าแต่รับ
แต่แต่ผมเชื่อว่ารับและรับด้วยเสียงเก้าต่อศูนย์ด้วยเราเห็นธีรยุทธ์ไปให้ข้อมูลกับอัยการสูงสุดและต่อมาก็ให้การเพิ่มเติมกับศาลรัฐธรรมนูญเห็นอาจารย์ชูศักดิ์พรรคเพื่อไทย
ครับ
ไปอัยการสูงสุดแต่เราไม่เห็นคุณทักษิณ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวที่วิเคราะห์อะไรกันมาก็แล้วแต่อัยการจะไปวินิจฉัยได้อย่างไรเมื่อคนที่เป็นตัวการใหญ่ไม่ว่าครอบงำทำลายพระเกียรตินำไปสู่ให้สั่งให้หยุดการกระทำเรื่องล้มล้างการปกครองเนี่ยซึ่งเป็นหัวใจหลักของคดีนี้ไม่ได้ไปให้ปากคำกับอัยการสูงสุดเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าเขาเพียงแค่ทำคำชี้แจงว่าเขาทำอะไรได้ตรงไหนเท่านั้นเองแม้ว่าเนี่ยนะครับหลายคนไปพยายามอธิบายข่าวกันว่าจะสั่งยุติคดีซึ่งไม่มีอำนาจใดๆและเขาก็รู้ว่าข้อที่หนึ่งหมายถึงอะไร
เป็นการแสดงความคิดเห็นของท่านใดท่านหนึ่งดีกว่าครับ ผมเองก็คงไม่อาจไปวิเคราะห์วิจารณ์ความเห็นนั้นได้ แต่ขอปฏิบัติหน้าที่ภายใต้หน้าที่และอำนาจที่มี นะครับในเรื่องการทั้งการป้องกันปราบปรามและการบำบัด ตามนโยบายของรัฐบาล แล้วก็การได้หารือวิธีการกับ ปปสนะครับขอขอเป็นว่าผมไม่วิเคราะห์วิจารณ์เรื่องความเห็นที่ท่านใดท่านหนึ่งจะมีความคิดเห็นได้ดีกว่าครับ
คือพี่คิดดูดีๆดิพี่คิดดูดีๆนะครับนี่คือสิ่งบอกเหตุและลางบอกเหตุ นะครับนี่คือสิ่งบอกเหตุและลางบอกเหตุนะฮะนักการเมืองระดับรัฐมนตรีเข้าไปบ้านคนส่งลาบกินมาม่า ลางบอกเหตุและสิ่งสิ่งบอกเหตุและลางบอกเหตุยังไงครับคุณกบ ก็ขนาดรัฐมนตรีแม่งแดกมาม่ากันแล้วแล้วประชาชนแม่งจะไปเหลืออะไรอะ นั่นคือสิ่งบอกเหตุและลางบอกเหตุว่าเศรษฐกิจ เศรษฐกิจมันถึงขั้นที่บ้านคนส่งลาบเลี้ยงมาม่ากันแล้ว เพราะนั้นมึงไม่ต้องพูดถึงเลยว่าปัจจุบันนี้ปีหน้ามันจะเป็นยังไง
รัฐบาลนี้ ยิ่งอยู่ ยิ่งทำให้คิดถึงลุงตู่อ่ะ คือ ไม่มี แจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตไปเดือนกว่าไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะเหมือนแบบ โยนหินเม็ดเล็กๆลงน้ำกระเพื่อมปิ้งแล้วก็หายเลย แล้วก็อยู่มาเท่าไหร่ปีกว่าแล้วใช่ไหมรัฐบาลนายกคนที่สองแล้ว ไม่มีวี่แวว อะไรเลย นะครับ รัฐบาลลุงตู่คนด่ากันโอ้โหค่อนประเทศใช่ไหมตอนนั้นนะที่ว่ากันด่ากันโอ้โหยับเยินเลย แต่ถ้ามองในการกระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะ เขาใช้ได้ผลอ่ะ แต่ นโยบายของรัฐบาลปัจจุบันไม่รู้มีนโยบายหรือเปล่านะตอนนี้เหมือนไม่มีอะไรเลยนะเหมือนมีแต่เรื่องครอบครัว นะมีแต่เรื่องครอบครัวกับ การแย่งอำนาจกันอ่ะ เหมือนพวกเราเป็น จะว่าเป็นอะไรดี เป็นก้อนหินไหม นะใครก็โยนไปโยนมาอะไรเงี้ยเป็นลูกดิ่งลูกข่างไหมอะไรเงี้ยหมุนติ้วติ้วมึนหัวกันแต่ละคนประชาชน นะ ผู้เล่นเล่นกันอยู่สองคนนะอยู่สองฝั่งแย่งอำนาจกัน เหนื่อยอีกยาวๆ ปีหน้าก็ ปีนี้ฝังแล้วปีหน้าก็ขุดขึ้นมาแล้วก็ฝังใหม่
อันนี้จะพรรคเพื่อไทยถูกยุบหรือพรรคอื่นๆที่ไป ยอมให้เขาครอบงำที่บ้านจันทร์ส่องหล้านะถูกยุบผมก็ว่าไม่มีปัญหาทุกพรรคก็ตั้งใหม่ได้มันต้องสมควรยุบหมดมันจะได้มีการเมืองใหม่สักทีนะอยากให้ศาลรัฐธรรมนูญฟังตรงนี้ให้ศาลรัฐธรรมนูญช่วยประเทศชาติผมว่าดีซะอีกดีอะไรเราจะได้การเมืองใหม่ที่แท้จริงเพราะฉะนั้นช่วยกันปฏิรูปประเทศด้วยการยุบพรรคพวกนี้หมดเพราะว่าวันที่ยี่สิบสองนี่อย่างที่น้องนิดถามมาเนี่ยยังไงพี่ก็เชื่อว่าก็รับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยงานล้นมือนะจริงๆจะต้องยืดไปมกรากุมภาแต่พี่ว่าไม่เกินนี่แหละใช่ไหมคุณทักษิณไม่ป่วยแล้วจะไปบ้านอนอยู่บ้านตั้งหกเดือนเจ็ดเดือนเหรอ ก็ผมไปเนี่ย ยังไม่มีใครรู้เลย นะก็ได้รับคำแนะนำให้จอดรถชั้นใต้ดินนะไอ้ธวัชชัยอ่ะ นะมารับรับแล้วก็พาขึ้นลิฟต์นู่นออกลิฟต์นี้กดนู่นกดนี่อะไรไปต่างๆไปไม่เจอเจอใครเลยสักคนหนึ่ง
ทักษิณก็ค่อนข้างจะมั่นหน้านะครับบอกว่าสิ่งที่เขาออกมาพูดเนี่ยมั่นหน้าว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีนะครับแล้วก็จะอยู่ครบเทอมทักษิณยังได้โจมตีกฎหมายของไทยว่าเฮงซวย นะครับแล้วก็ไม่พอใจเรื่องของการรัฐประหารที่ผ่านมานะครับทักษิณนะยังมีแนวนโยบายในการเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตจะมีการมาแจกเงินอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ พอถูกถามเรื่องของชั้นสิบสี่ทักษิณนะไปไม่เป็นเลยรีบหนีนะออกจากวงของนักข่าวในทันที นักข่าวนี่ก็ไม่ไว้หน้าทักษิณเลยนะครับในสมัยก่อนนะตอนผมเป็นนักข่าวภาคสนามก็เคยสัมภาษณ์ทักษิณแบบนี้ทักษิณก็เป็นคนตอบไม่ได้หนีกาดเกิดไล่หมดมาประมาณนี้เลย นะครับอะไรที่แทงใจดำอ่ะ นะเรื่องของชั้นสิบสี่เป็นถึงไหนแล้วนะชั้นสิบสี่ตอนนี้นะฮะปรากฏว่าทั้งรัฐมนตรี นะฮะว่าการกระทรวงยุติธรรม นะฮะทั้งผู้อำนวยการโรงพยาบาล ตำรวจ แพทย์ใหญ่ นะครับ ทั้ง อธิบดีกรมราชทัณฑ์ร้อนๆหนาวๆอ่ะตอนนี้พยานปากสำคัญพลเอกเสรีเตมียเวท นะครับบิ๊กโจ๊กแล้วก็อีกหลายคนยืนยันชัดเจน คณะคปทที่นำโดยตั้ม ไปพบต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติและยืนยันและย้ำนะครับว่าต้องเร่งหาข้อมูลเร่งยืนยันว่าจะเอายังไงกันแน่และกรอบเวลาให้ชัดเจนปปช.ก็ตอบชัดเจนฮะ บอกว่าภายในเดือนพฤศจิกายนนะฮะจะดำเนินการให้ชัดเจนว่าจะยังไงต่อไป นะครับเรื่องนี้คงเป็นกรอบเวลาชัดเจน นะครับนั่นหมายความว่ารอดยากทักษิณตัวทักษิณเองก็รู้นะครับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองทักษิณออกมาทำไม นะฮะเขาเข้าไปช่วยที่อุดรในเชิงปรากฏการณ์เนี่ย องค์การบริหารส่วนจังหวัดแต่จริงๆแล้วทำไมทราบไหมฮะ หมากขจนกระดานละจนทุกทางละไปไหนไม่ได้ละ นะฮะก็ทางเดียวก็คือต้องวิ่งไปหามวลชน ใช้กำลังมวลชนเป็นเครื่องมือเหมือนครั้งที่ผ่านมานะฮะบอกถ้าเสียงปืนแตกผมจะกลับมานะฮะให้ไปทุกศาลากลางทุกที่เหมือนเดิมนะหลักคิดของทักษิณที่เขาใช้อยู่ ก่อนหน้านั้น ก็มีการเคลื่อนไหวมีการบ่นนะที่ผมรายงานรับรายงานมีข่าวลือเกิดขึ้นไม่รู้ใครลือนะ บอกว่าจะเอาทักษิณกลับมาทำไม คนประสานงานเนี่ยก็หายไปหมดละนะถูกปลดจากหน้าที่ไปหมดละ นะถ้าเขาไม่ได้รับการนิรโทษกรรม นะ ก็อาจจะมีสงครามกลางเมืองอีกรอบหนึ่งซึ่งก็เป็นข่าวลือเท่านั้น นะครับแต่ขณะเดียวกันทักษิณก็บอกว่าการนิรโทษกรรมนะที่เขาให้สัมภาษณ์นะฮะการนิรโทษกรรมก็จะไม่เกี่ยวกับเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับอาจารย์ตามมองให้ดีนะทักษิณออกมาแล้วนะครับยิ่งเร่งเครื่องปฏิกิริยาทางการเมืองเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น เร่งเข้าสู่สิ่งหนึ่งที่เรียกว่าจุดจบและหายนะ นะครับในขณะที่จตุพรก็พูดก่อนหน้านี้มั่นใจว่าทักษิณกำลังถูกลอกเข้ามา ในรอบสุดท้ายเพื่อทำการปิดเกมโดยปล่อยให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับไม่รู้ใครเป็นคนวางแผนจตุพรมองออกได้อย่างไร หุ้นส่วนคิดว่ารัฐบาลนี้จะอยู่ครบเทอมหรือไม่เอาช่วยกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปหน่อยนะครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ